ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกทุกท่าน แล้วก็กำลังอยู่กับบ่าวมีและช่ออีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม โอ้ ยังเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม บ่าวมีไปไสนั่น คนให้ความเคารพเกรงใจเนาะพี่น้องเนาะ บ่กล้าออกมาส่วนเซียนส่วนเซียนเลยพี่น้องผม จักเพิ่นย้านอีหยังพี่น้องผม กะตี 3 กว่าเนาะพี่น้องเนาะ ตี 3 กว่าที่เฮาต้องไปลุยไปล่าไปหาหนูกัน ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง ขี้ร้ายก็ได้มื้อละโตก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ 30 มื้อ 30 โต บ่ดับให้มันฮู้ไป บ่ย้านให้มันฮู้ไปพี่น้องผม เอา กะผลบอลมีนิดนึงบ่ เซาแธมป์ตันกับแอตตันวิลล่าบ่พี่น้องผม น่าสิเสมอกัน 0-0 อยู่ครึ่งแรก คันว่าบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อ ไผเป็นแฟนสองทีมนี่ก็เชียร์ไปเนาะพี่น้องเนาะ เรือใบบ่าวมีก็บ่แม่นเตะมื้อนี้บ่ วันเสาร์ เตะวันที่บ่าวมีบ่ฮู้ดอกพี่น้องผม เอ้า ก็เฮาสิไปทางพี้ก่อนบ่พี่น้อง หรือเฮาสิไปทางพี้ก่อน บ่ฮู้ เอาเป็นว่า เที่ยวนี้บ่าวมีสิลองใส่สูตรของมื้อนี้จัดให้พี่น้องเป็นพิเศษ บ่าวมีสิลองใส่สูตรของพรานทั่วไปที่เพิ่นใช้วิธีการย่างยิงเอาโลด โดยบ่ต้องมีกองข้าวเบิ่ง แต่ว่าถามว่ามีอ้อยไว้บ่ เป้าหมายของบ่าวมี บ่าวมีอ้อยคู่มื้อพี่น้องผม ข้าวเบิดเป็นสี่ห้าสอบแล้ว แต่อ้อยหนูมา บ่าวมีอ้อยไว้แน่นอน ส่วนไผสิเป็นย่างยิงก่อนก็บ่ว่า แต่ว่าลองหมายบ่าวมีสิลองพาพี่พาน้องไปเบิ่ง อาทิเช่น ซาวย่างใส่กอไผ่กอนั่นกอนี่ ย่างลงห้วยนั่นห้วยนี่ แย่งอยู่นำฝั่ง แย่งอยู่นำหญ้า แย่งไปเรื่อยๆนั่นนะ มันสิคือเขาเจ้าบ่ เขาเจ้าไปเขาเจ้าได้ดี <coughs> ส่วนบ่าวมีไปสิได้ดีบ่ดีคือเขาเจ้านั่นบ่ฮู้ แต่ว่าสิลองอีหยังที่แบบใหม่ๆพี่น้องผม ลมวอยๆวีๆพี่น้องผม เบิ่งปลายไม้เอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งปลายไม้เอา หนูลักษณะนี้บ่ขึ้นกัดกอไผ่พี่น้อง ตัวอยู่กอไผ่กะอ้อยไว้คือเก่า ขอเรียนแจ้งพี่น้องจังหนึ่งเด้อ บ่าวมีสิมีคอมเมนต์หนึ่งน่าสนใจมาก หนูตัวอยู่กอไผ่ที่ได้ยากที่สุดนั่น บัก 4 เดือนกว่าแล้วเดี๋ยวนี้ <coughs> คาดว่าตัวหนึ่งสิเป็นกิโลกว่าแล้วล่ะ เพิ่นแนะนำให้เอาจั่น ซึ่งบ่าวมีเห็นด้วย แล้วก็คิดว่ามีอีหยังที่มันที่แบบเป็นธรรมชาติ บ่เป็นเหล็กมันบ่กล้าเหยียบ เอาเหยื่อหยังไปละก็แล้ว ปลาหมึก มัน ข้าวโพด ขี้ไต้ ปู หอย ลองมาห้าอย่างโลดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าบ่าวมีบ่ลอง แต่ว่าบ่าวมีบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งซื่อ มันสิเป็นการซ้ำซากจำเจ ให้เข้าใจนะพี่น้องเนาะ ก่อนไปยิงหนูมันสิว่าเว้าหยังพูดมาก ขออภัยหลายๆ สิลองเอาจั่นไปเบิ่งบาดทีนี้ บ่าวมีได้คอมเมนต์หนึ่งสะดุดตาปั๊บโลด จั่นอยู่นาพ่อดิษมี บ่าวมีสิไปเอาจั่นอยู่นาพ่อดิษ บาดทีนี้บ่าวมีสิเอาจั่นมาหามกอไผ่เบิ่ง ถ้าได้ผลก็ได้ ถ้าบ่ได้ผลก็คือบ่ได้เลย ก็ต้องปล่อยมันล่ะพี่น้องผม เป็นวิธีทางสุดท้ายแล้ว บ่าวมีก็คือเลยตน ก็ต่างคนต่างนำกันมาฮ่อมสิเคิ่งปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่อยากให้เฮายิง เฮาก็อยากยิงมัน เอาไปเอามาต่อล้อต่อเถียงกันอยู่หั่น <coughs> โดนไปแล้ว เอาไปพี่น้องผม บ่พูดพร่ำทำเพลง คันมีวิธีที่ดีๆ กว่านี้ก็แนะนำมาเด้อพี่น้องเด้อ แต่วิธีที่บ่าวมีสิลองล่าสุดนี่คือเป็นจั่น นี่ คนดีแบบบ่าวมีหาได้ที่ใด เก็บใบไม้พร้อม เขาว่าผีบ้าเดี๋ยวมาเก็บใบไม้ตอนตี 3 กว่า ไปพี่น้องผม ไปลุยกันเลยครับ เอาไม้กอไผ่อาถรรพ์ บัก 4 เดือนกว่าก่อนพี่น้อง บัดเทื่อเฮาฟลุกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าลมแนวนี้มันบ่ขึ้นกอไผ่ดอก บัดเทื่อมันโตดโปดอยู่ แต่ว่าเว้าให้ฟังก่อนเลยว่า มันกองข้าวอยู่จั่งซี้ มันสิเขี่ยดินมาถมกองข้าวแล้วก็เขี่ยออก มันสิเขี่ยดินมาถมกองข้าวแล้วก็เขี่ยออกคู่มื้อพี่น้องผม ไปเดี๋ยวนี้เห็นเดี๋ยวนี้ อ่ะ ไปพิสูจน์กันว่าแม่นบ่ เป็นไปตามที่บ่าวมีว่า เอา ถ้าเบิ่งพร้อมกัน มันสิเฮ็ดแบบนี้คู่มื้อ มึงเจอจั่นกูแท้พี่น้องผม ถ้าเบิ่ง มันอัดไว้ นี่พี่น้อง มันอัดไว้ มันแต่กี้มันสิเป็นฮูแนวนี้ นี่ นี่แต่กี้สิเป็นฮูแนวนี้ นี่ นี่ บาดนี้ มันสิเขี่ยมาอัดไว้คู่มื้อพี่น้อง นี่แหละ เขี่ยฮากไผ่มาอัดไว้คู่มื้อคู่มื้อ นี่ก้อนขี้พี่น้อง นี่ก้อนขี้หนูตัวนี้ เอา เบิ่งติล่ะ คือระยะ 4 เดือนกว่านี่มันก็สิพัฒนาขึ้นละบ่าวมีว่า เอาไป เดี๋ยวบ่าวมีสิเอาลอง จะเอาจั่นมาใส่ในกลางกอเบิ่ง บ่าวมีคิดว่าตัวนี้ถึงอยู่ดอกกิโลหนึ่ง พี่อ้ามตามเนาะพี่น้องผม เพราะว่าเขาผสมฮำคู่มื้อคู่มื้อเด้พี่น้อง แล้วก็กินคู่มื้อ เขี่ยคู่มื้อ ขี้ก้อนใหญ่ขึ้นคู่มื้อ ไปลุยกันหมายใหม่ หมายนี้เอาไว้ส่ำนี้ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่ามันได้ยากแสนสาหัสส่ำใด บ่แม่นบ่าวมีบ่ตาม บ่าวมีทดลองมาทุกเหยื่อแล้ว กับดักบ่เข้าเลย แล้วก็คู่มื้อนี้กินข้าวแล้วก็เขี่ยทับ เขี่ยทับ บ่าวมีเลยว่า เอ้า สิลองจั่นเบิ่ง ลุยพี่น้องผม มื้ออื่นได้เห็นกันแท้ นี่กอไผ่กอนี้อีกกอหนึ่งพี่น้อง แบบ เดี๋ยวเราจึงย้อนมา กอนี้เป็นอีหยังที่เงือด กอน้อยๆ หาตัวบ่เห็นกัดคู่มื้อ เดี๋ยวไป เข้าหมายกันเลยพี่น้องผมบาดนี้ หวังว่าสิได้จักตัวเนาะพี่น้องเนาะ คู่มื้อนี้หนูหาได้ตัวก็สุดยอดแล้ว จั่งใดมาถืกอีกบ่เนาะพี่น้อง ก็ไม่ยอมเด้ <laughs> เหลือเสียอยู่ดิ มันตกเป็นอีหยังที่เหลือเสีย ตกน้ำอยู่บ่ บ่าวมีวื้อกระโพกมานี่สามเทื่อแล้วเด้ หนูอยู่ไม้นี่ มัน คันสิว่าบ่ถืกเลยก็นี่แหละพี่น้อง โอ้ มีฮอยเลือดพี่น้อง เอา สิว่าบ่าวมีเว้าโพด นั่น สิลงน้ำอีหลีนั่นน่ะ คิดว่า นี่เด้อพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ เพิ่นสิว่าบ่าวมีเว้าโพด เอา ม้างไม้ก่อน โอ้ย โอ้ย นี่ฮอยเลือดครับ เอาตรงๆ เด้อ นี่ฮอยเลือด เห็นบ่ นี่ฮอยเลือดเด้อครับเด้อ นี่ฮอยเลือด เอา นี่ฮอยเลือด นี่ฮอยเลือด เอา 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 มาใส่อีก นี่ฮอยเลือด นำฮอยเลือดพี่น้องบาด ว่าตกน้ำบ่ตกน้ำเขาบ่ฮู้ ตื่นเต้นเด้เดี๋ยวนี้ นี่ นำสัตว์เจ็บเนาะพี่น้องเนาะ นี่ฮอยเลือด เห็นนำกันอยู่เนาะครับเนาะ นี่ฮอยเลือด ใส่ นี่ฮอยเลือด ใส่ อุ้ย เห็นตัวพี่น้องผม คือบ่แม่นบ่ ได้โตเกือบตกน้ำพี่น้องผม ได้โตเกือบตกน้ำ ได้โตเด้อพี่น้องเด้อ ได้โตพี่น้องผม ได้โต เกือบไปพี่น้องผม เกือบไป เป็นจังได เบิ่งให้ชัดเจน เบิ่งให้ชัดเจน หนูเด้อพี่น้องเด้อ หนู หนูพี่น้องผม หนูพุก หนูพุก หนูเทา หรือว่าหนูวัยรุ่นนี่เองพี่น้องผม จัดไป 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 จัดไปพี่น้องผม ลากมันขึ้นมา ลากมันขึ้นมา <sighs> จัดไป นี่ละหนูวัยรุ่นเขาว่าพี่น้องผม นี่ละหนูวัยรุ่นเขาว่า จัดไป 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 ปิดไว้ก่อนบาด มันต้องปิดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าห่าหน้าเฮาก็สิมาวื้อกับพวกคือเก่า ก็ต้องปิดไว้ บ่าวมีว่ามันสิหลูลงน้ำ คือเที่ยวก่อน ไปพี่น้องผม อู้ เล่นกันแบบนี้เลยทีเดียวเชียวพี่น้องผม เล่นกันแบบนี้เลยทีเดียวเชียวพี่น้องผม จัดไป กับบ่าวมีหนูย่าน บ่ย่านบ่าวมี มึงอย่าไปย่านไผพี่น้อง กับหนูวัยรุ่นใส่งามๆ พี่ๆ อ้วนๆ พี่น้องผม เพราะว่าหยัง เพราะว่ากินข้าวบ่าวมีมาหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวบ่าวมีมาหลายแล้วพี่น้องผม อ้วนๆ ใส่สวยๆ พี่น้องผม ทะลุกลางป่องกะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเห็นเป้าใหญ่ เอาหัวมุด เห็นแต่โตก็ต้องเล็งเพีย บ่าวมีก็เพียเต็มที่แล้ว แต่ว่าได้ส่ำนี้ เอา ก็ถือว่าเป็นหนูใส่งามตัวหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แฮงบ่ได้ เพราะว่ากองเขาอยู่แถวนี้เป็น 10 กองพี่น้อง เว้าแฮงบ่ได้ เอาพอดีพองาม โอ้ย หมานพี่น้องผม บ่ย่านบ่าวมี บ่ต้องไปย่านผู้ใด บอกกันไปคู่โตคู่ไอ้นี่เลยพี่น้องผม ลองย่างเข้ากอไผ่เบิ่งพี่น้อง เทื่อโชคดี กอไผ่ก้อนอีกหน่อยเนาะครับเนาะ เทื่อโชคหมานหำโป ได้เวอร์ อยากได้โตแฮง ทรมานพี่น้องผม สารภาพตามตรงเมื่อวานเห็นกกหางแล่นขึ้น จากกอไผ่เห็นกกหางแล่นขึ้น ทีนี้ก็คือหายไปเลย บ่าวมีก็งง กัดกอไผ่พวดๆ อยู่ แต่ว่าหนูอยู่นี่เต็มที่เห็นกกหางพี่น้องผม แต่ว่ากกหางหนูแน่นอน กกหางหนูแน่นอน บ่าวมีการันตีได้ แต่ว่าบ่เห็นโต มันแล่นขึ้นกอไผ่ อยู่ทางใน กอน้อยๆ พี่น้อง กอนี่กอน้อยๆ บ่แม่นกอใหญ่อิหยังเลย บ่าวมีงึด งึดใจสิขาดว่าบ่เห็นโต ไปพี่น้องผม ตามคำสัญญา ไปหมายที่เฮาบ่ได้อ่อยไว้ กะทางพุ้นละ ทางคอการพุ้นละ เฮาสิย่างยิง เฮาสิย่างวื้อกับพวกไปเรื่อยๆ ว่าเบิ่งว่าสิประสบความสำเร็จคือผู้อื่นบ่เนาะพี่น้องเนาะ เอา ลืมหนูพี่น้อง เกือบซวย ลืมหนูไว้อยู่ป่าหญ้าคา ย่างเสยมาเลย เกือบซวยพี่น้องผม กรีดยางยามค่ำคืนพี่น้องผม เอานะซิด ลัดหุงได้ตัวหนึ่งแล้วเด้ ครับ กรีดยางยามกลางคืนพี่น้องผม แล้วก็บรรยากาศที่สุดยอด ซึ่งเฮาก็ไปเรื่อยๆ พี่น้องผม ไปพี่น้องผม <coughs> เริ่มต้นย่างยิง โดยย่างวือกระโพกโดยที่บ่มีกองข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุย ลองเบิ่งระยะหนึ่งพี่น้องผม ลองเบิ่งอยู่ระยะหนึ่งบ่ได้ผล บ่าวมีก็เลยเตรียมข้าวมาอ้อยพร้อม บ่มาสองมื้อ เตรียมข้าวมาอ้อยพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เอา อ้อยหนู ผู้ใดพาอ้อยหนูตี 4 ตี 5 มีบ่าวมีผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ อ้อยแล้วก็อำลาพาจากพี่น้องไป นี่แหละครับ การสิไปแยงแล้วก็หวังว่าหนูมันสิจูลูจีหลีอยู่ให้ยุ่งยิ่งนี่ โดยที่บ่มีกองข้าวอ้อยนี่ เป็นเรื่องที่ลำบากพี่น้องผม คันบ่ฟลุกอีหลีไปพ้อโตมันล่ะนี่ยิง มันต้องอยู่กองข้าวเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ โดยมาก คือพี่น้องว่าจั่งใดตามประสบการณ์คนหาหนูมา เอา ก็ได้ทดลองให้เบิ่งนั่นล่ะ บ่มาอ้อย 3-4 มื้อแล้วก็มาลองย่างยิงเบิ่งนั่นนะ อ้อมห้วยอยู่ บ่ได้ผลพี่น้อง เอา ไปอ้อยข้าวแล้วก็กลับบ้านกัน นี่แหละข้าวบ่าวมีก็ได้ อ่ะ ไปลุยพี่น้อง เอา ให้เบิ่งจักกองพี่น้องผมก่อนสิอำลาพาจากพี่น้องไป ได้หนูวัยรุ่นตัวเดียวนี่แหละ นี่เด้อพี่น้องเด้อ กองข้าวบ่าวมีก็ได้ นั่นแหละครับ นั่นกองข้าวเด้อพี่น้องเนาะ นั่นกองข้าวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละ เอา สิปกไว้บาดนี้ ต้องใส่วิธีการปก แล้วบ่าวมีสิเหลียวเห็นจั่งใด ประเด็นสำคัญคือย่างมานี่ ย่างมานี่ โอ้ ส่องเห็นพี่น้องผม เห็น เห็นเนาะครับเนาะ เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง เบิ่งมีแต่ป่าหนามพี่น้อง ท่ามกลางที่บ่าวมีถ่ายมีแต่ป่าหนามเลยครับเด้อ กะผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพถูกบอกไป บ่าวมีขอโทษขออภัยพี่น้องผม พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง หนาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะพี่น้องเนาะ ได้วัยรุ่นตัวหนึ่งซัลโวกลางลำตัวเลยพี่น้องผม จัดไป ส่วนหนูกอไผ่กะตามที่บอก สิเอาจั่นไปใส่ลองเบิ่ง คันวิธีนี้ยังบ่ทันได้อยู่ เฮากะจั่งว่ากันว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใดต่อไปพี่น้อง <sighs> สู้ กองนี่คืออยู่ บ่าวมีว่าคันหนูน้อยบ่เข้าก่อน นี่ แต่ว่าก็สิปกไว้ดีๆ จักหน่อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ